สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs แล้วนะครับผมจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานลายของ Otherworlder นะฮะกับตัวของ RIMURU TEMPEST นั่นเอง ตัวนี้ก็คือเกิดมาทันทีเป็นสรามเป็นลายใหม่ที่เพิ่งออกนะฮะตัวก็คือจะเป็นตัวของริมุรุออกมาก่อนเป็นตัวแรกก็คือ World A ซึ่งอีกตัวหนึ่งคือเป็น World B ก็คือจะเป็นชิสุ นั่นเองตัวนี้ อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะครับอันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างโอเคอันนี้เราจะมาแกะดูข้างในกัน อันนี้ในกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ มันก็คือจะมาเป็นถุงเดียวอย่างนี้เลย นะฮะก็คือจะแบ่งมาเป็นตัวเต็มมีหัว ผ้า คลุมไหล่ผ้าพันคอแล้วก็ดาบแล้วก็ฐาน ซึ่งจะเป็น4ช่อง5ช่องประมาณนี้ อันนี้เรามาแกะดูข้างในกัน อันนี้ก็คือจะเป็น ฐานดำแบบเป็นฐานทึบปกติซึ่งก็คือฐานเหมือนกับพวกงานลายของ DXF ตัวของ One Piece หรือว่าอะไรอย่างนั้นนะฮะตัวไซส์ก็จะน่าจะใกล้ๆกันเลย อันนี้ก็คือจะเป็นดาบ นี่ อันนี้ก็เป็น ตัวของผ้าพันคอ ฮะ อันนี้ก็คือ ส่วน หัว นี่ทำสีออกมาได้ดีมากนี่ฮะตัวผมก็คือจะมีไล่เฉดอ่อนไปเข้มอยู่ช่วงปลาย ข้างในก็คือจะมีเป็นไล่เหมือนกันนะฮะ ตัวสีผมจะไล่สีผมไล่เฉดให้ด้วยนะ อันนี้ ส่วนตัวเนี่ย ที่ตัวเสื้อคลุมอันนี้ จะไม่ได้ไล่เงาเท่าไหร่คือไม่ได้เล่นฮะไม่ได้มีไล่เฉดสีตัวกางเกงก็ไม่มีรองเท้าก็ จะไม่มีก็คือจะเป็นลงสีโทนธรรมดานี่ปกติแบบนี้ นะฮะตัวก็จะประมาณอย่างนี้ นี่ นะรายละเอียดส่วนต่างๆอันนี้ ก็คือจะมีผ้าพันคอ ใส่ไปก่อนเลย มีแบบนี้ หรือเปล่า ตัวหัว อ๋อใส่ดาบก่อนเลยครับ ตัวดาบก็จะอยู่เป็น มันคือจะมีช่องของสาย ให้ใส่ ตัวสายเข้าไปก่อนอย่างนี้ฮะประกบหน้าประกบหลังไปก่อนเลย ก็คือเหมือนเป็นสายคล้องไงฮะให้ใส่ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยผ้าคลุม แล้วก็เป็นหัว โอเค รายละเอียดก็คือจะประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คือจะถือดาบอยู่ประมาณแบบนี้ ด้านหลังก็คือจะ เป็นแบบนี้ อันนี้เราใส่ ใช่ปะวะ <laughs> ใช่ ต่อเข้ากับฐานนะฮะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ ตัวไซส์กำลังน่ารักเลยฮะตัวนี้คือไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไป ถ้าจริงๆตัวมันก็คืองานของ DXF พวกของ One Piece พวกของยายบะอะไรพวกนั้นเลยตัวใกล้ๆกันเลยฮะ แต่ถ้าจะไปเทียบกับพวกไอ้นะ S EXQ หรืออะไร S เป็น X X อะไรนะ X Espresso อะไรพวกนั้นอาจจะตัวเล็กกว่าซึ่งนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะอันนี้คือความสูงของมันเนี่ยอยู่ที่16เซน นี่ถึงนี่เนี่ยอยู่16เซน นะก็คือเป็นไซส์ของ DXF นั่นเอง ไซส์ก็คือประมาณนี้เลยงานนี้ก็คือแค่เปลี่ยนเป็น Otherworlder Otherworlder ของ Rimuru นั่นเอง นี่ก็เป็นตัวแรกที่ออกมาเลยนะฮะของลายนี้ ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ